ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่างเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่างมีนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ประกอบด้วยเชื้อชาติไทยร้อยละ สิบสี่ เชื้อชาติไทยใหญ่ร้อยละ ห้าสิบสาม เชื้อชาติลาหูร้อยละ ยี่สิบหก และเชื้อชาติดาราอ้างร้อยละ เจ็ด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนภายใต้การบริหารงานของนายสมนึกอินหวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง มีการบริหารงานโดยใช้หลักแม่ฮ่างโมเดล ภายใต้การควบคุมการบริหารสถานศึกษาแบบครบวงจรควบคุมคุณภาพ ประกอบด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนกลยุทธ์ระยะกลาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดทำกระบวนการวิเคราะห์องค์กร ด้วยกระบวนการ SWOT Analysis โดยมีการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่องมีการกำกับติดตามการดำเนินงาน และนำข้อมูลผลการดำเนินงานทั้งภายในและภายนอก มาวิเคราะห์เป็นข้อมูลในการวางแผนต่อไป จากผลการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษา ทำให้สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่สี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพสถานศึกษา โดยได้ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาดังนี้ ระดับการศึกษาประถมวัย อยู่ในระดับดี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีมาก สถานศึกษาได้นำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงพัฒนาจนเกิดผลสำเร็จในการพัฒนาอย่างชัดเจน และในช่วงการระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ประชุมวางแผนเพื่อกำหนดแนวทางในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น การจัดการเรียนการสอนแบบ onsite ออนไลน์ on hand และ on demand สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยให้ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำคู่มือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และนำหลักสูตรเสนอขออนุมัติการใช้หลักสูตรต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมจัดทำประกาศการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูได้นำหลักสูตรสถานศึกษาไปกำหนดโครงสร้างรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเป้าหมาย มีการติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตรเป็นระยะ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้มีคุณภาพและเหมาะสมยิ่งขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะการเรียนรู้วิถีใหม่ อาทิเช่น On Hand Online On Demand และรูปแบบอื่นๆ โดยให้ครูได้วิเคราะห์เนื้อหา กิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนในระดับต่างๆ มีการบูรณาการเนื้อหาวิชาต่างๆ ลงสู่การเรียนรู้ เพื่อลดภาระและอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน โรงเรียนให้ครูผู้สอนเน้นการวัดผลประเมินผลตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ การประเมินผลเน้นน้ำหนักของการประเมินจากชิ้นงาน ผลงานของนักเรียน หากมีการประเมินผลสามารถดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ได้ โดยเน้นความเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนเป็นหลัก หลังจากมีการวัดและประเมินผลแล้ว ให้ครูจัดทำเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการวัดผลและประเมินผลอย่างเป็นระบบ นำผลการวัดผลและประเมินผลของผู้เรียนรายบุคคล ไปวิเคราะห์วางแผนให้การช่วยเหลือผู้เรียนกรณีที่มีปัญหาในการเรียนรู้ต่อไป
บัดเดี๋ยวดังงังเง่งวังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลแชแง้หา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต
โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้การแนะนำช่วยเหลือ และได้มีการติดตามตรวจสอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้ส่งเสริมให้ครูได้ใช้กระบวนการ พี แอล ซี นำสภาพปัญหาหรือผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพื่อให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเรียนการสอน ซึ่งข้อมูลที่ได้จากทุกฝ่ายได้นำมาวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายให้ได้มากที่สุด สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ โดยมีการจัดทำแผนงาน โครงการ และกิจกรรม โดยกำหนดระยะเวลาและกรอบงบประมาณที่ชัดเจนและเหมาะสม กำหนดสัดส่วนในการใช้งบประมาณให้เป็นไปตามความสำคัญและความจำเป็นของโรงเรียน มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงินพัสดุ ผู้รับผิดชอบในการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ มีการกำกับติดตามตรวจสอบเอกสารหลักฐานระบบการเงิน เน้นความถูกต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ นอกจากนี้โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนเพื่อปรับโครงการกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยหลังการปรับโครงการกิจกรรมจากแผนปฏิบัติการได้มีการประชุมเพื่อนำเสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบเพื่อได้นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าต่อผู้เรียนโรงเรียนได้จัดทำแผนงานโครงการในการพัฒนาสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ส่งเสริมบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาใช้กระบวนการจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนเป็นกระบวนการในการเชิญชวนให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนามีการปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่ชำรุดและทรุดโทรมให้สามารถใช้การได้อย่างคุ้มค่าและปลอดภัยจัดระบบสาธารณูปโภคที่เอื้อต่อบุคลากรและตัวผู้เรียนซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและบรรลุเป้าหมายโรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในแผนปฏิบัติการส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนและกรอกข้อมูลนักเรียนตามแบบฟอร์มที่กำหนดให้เพื่อจัดเก็บข้อมูลทุกๆด้านของผู้เรียนเป็นรายบุคคลใช้สำหรับในการวางแผนให้การช่วยเหลือผู้เรียนในด้านต่างๆ อาทิเช่น การส่งข้อมูลเพื่อขอรับการสนับสนุนทุนการศึกษา เป็นข้อมูลพื้นฐานในการช่วยเหลือให้แก่ครูประจำชั้นเรียนและของโรงเรียน มีการจัดเก็บข้อมูลเป็นระบบ โดยมีการสรุปผลรายงานผลอย่างต่อเนื่อง สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สี่จุดหนึ่ง การวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร ผู้บริหารได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นกรอบวางแผนในการพัฒนาตนเอง ทางด้านการอบรมพัฒนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางด้านการพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร อาทิเช่น เข้ารับการอบรมสัมมนา ที่หน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆจัดขึ้น ศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ บุคลากรต้นแบบ เพื่อนำมาพัฒนาตนเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์ ศึกษาเอกสารผลงานทางวิชาการจากตำรา วารสาร สืบค้นความรู้ทางอินเทอร์เน็ต เป็นต้น สี่จุดสอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โรงเรียนได้กำหนดแผนงานโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพและพัฒนาการเรียนการสอน สนับสนุนให้ข้าราชการครูเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ และได้ดำเนินการอบรมนักเรียนแกนนำ ครูแกนนำ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมตามแนวทางมูลนิธิยุวสถิตละคุณ สี่จุดสาม เป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนได้กำหนดให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรม พี แอล ซี ให้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้จัดทำประกาศและกำหนดชั่วโมงกิจกรรม พี แอล ซี ไว้ในตารางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและกำหนดรูปแบบกิจกรรมให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกัน นอกจากนี้ผู้บริหารทุกโรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาสหมิตรวิทยา และคณะกรรมการฝ่ายวิชาการ ได้กำหนดจัดกิจกรรม พี แอล ซี ระหว่างสถานศึกษา ภายในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาสหมิตรวิทยา เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนมีการนำครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ศึกษาดูงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อสร้างแรงจูงใจและนำผลการดำเนินงาน พี แอล ซี มาพัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชาของตนเอง ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามนโยบาย จุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนได้นำจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด มากำหนดเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ ในด้านการส่งเสริมการใช้พื้นที่เป็นฐานในการพัฒนา เน้นการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาห้องเรียน และพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ สนับสนุนให้ครู นักเรียน ได้ใช้สื่อการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีประกอบการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาวินัยตนเองด้วยกระบวนการทางลูกเสือ สนับสนุนให้ครูได้แสวงหาวิธีการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆ ส่งเสริมกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ส่งเสริมและจัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ปลอดภัยจากผลการดำเนินงานทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลประเภทต่างๆ อาทิเช่น ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รางวัลทรงคุณค่าจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบก อวอร์ด ได้เป็นตัวแทนภาคเหนือเข้าร่วมประกวดในระดับชาติ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานสายงานบริหารสถานศึกษา ของนายสมนึกอินหวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮ่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ขอขอบพระคุณค่ะ